เข้าถึงตัวตนได้ด้วยสิ่งนี้นะครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่ดีมากๆครับ ใครตื่นรู้ตรงไหน กดแชร์ตรงนั้นครับทำไมเราต้องเข้าถึงตัวตนครับโอป้าบอกความสำคัญนิดหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญคือเวลาที่เราไม่ได้เข้าถึงตัวตนเนี่ย มันเหมือนกับคุณเคยเป็นไหมครับ ที่ร่างกายอยู่ตรงนี้ จิตใจของคุณอยู่อีกที่หนึ่ง มันไม่สามารถที่จะหลอมรวมเป็นพลังได้นะไม่ว่าคุณกำลังโฟกัสเรื่องเงินนะหรือว่าเรื่องสุขภาพนะหรือแม้แต่เรื่องของความรักนะครับ อะไรก็ตามครับที่กายอยู่ที่หนึ่งใจอยู่ที่หนึ่งมันไม่สามารถที่จะเป็นเบ้าหลอมหรือว่าหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวนะอันนี้มันขาดพลังงานครับแล้วก็ขาดแรงจูงใจ คุณเคยเป็นไหมครับที่บางครั้งเนี่ยใจเนี่ยอยากจะทำบางอย่าง แต่มันก็ไม่ลงมือทำบางอย่าง เพราะอะไร มันขาดแรงจูงใจครับ ในการที่เราจะขับเคลื่อนแรงจูงใจ เราต้องใช้ตัวตนสูงสุดของเรา จริงๆแล้วตัวตนเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ อย่างเช่นตัวตนด้านของจิตวิญญาณ หรือตัวตนในความเป็นตัวเองนะครับ ในที่นี้นะครับโอป้าขอพูดแบบประสานกันละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกึ่งจิตวิญญาณนะแล้วก็กึ่งของความเป็นตัวคุณนะครับ เพื่อให้คุณเข้าใจครับ ในระดับที่เป็นภาษาง่ายๆ โอเคไหมครับ นั่นแหละครับ คือถ้าเกิดว่าเรารู้จักตัวตนเราชัดเจน เราเห็นภาพ self image หรือว่าตัวตนของเราชัดเจน เราสามารถมีพลังเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจของคุณนะหรืออุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้น ความเครียด ความกังวลที่มันเกิดขึ้น เวลาที่เราส่วนใหญ่เจอปัญหาเป็นอย่างไรครับบอกโอป้าหน่อยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ มันหลุดอ่ะเวลาที่คนส่วนใหญ่เจอปัญหาเขาทำอย่างไรครับ คนส่วนใหญ่ถอยไหมอ่ะคนส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหาเขาถอยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเวลาที่คนส่วนใหญ่เจอปัญหา เจออุปสรรค เจอความไม่ได้ดั่งใจ พวกเขามักจะถอยหลังครับ เช่นทำน้อยลงนะรู้สึกว่ามันมีข้ออ้างเต็มไปหมดในการลงมือทำอะไรก็ตาม หรือพวกเขาเฉยไฉไปอีกด้านหนึ่ง สมมติว่าเราต้องการเป้าหมายคือ A A อาจจะเป็นความสำเร็จในลู่ทางที่คุณต้องการ แต่คุณก็เฉยไฉไปทำงาน B แน่นอนครับ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เราต้องใช้ตัวตนนะของเราขับเคลื่อนครับคำว่า self image นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องใช้การเห็นภาพตัวเองชัดเจนนะครับ ในทุกขณะของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ที่มันจะขับเคลื่อนพฤติกรรมของคุณ ขับเคลื่อนความเชื่อของคุณ ขับเคลื่อนนิสัยของคุณต่างๆนานา หลายคนครับไม่สามารถเห็นภาพชัดได้ว่า ฉันเป็นใคร ฉันเป็นอะไร บางครั้งอัตตาของเรามันก็สูงจนเกินไป จนเราไม่สามารถมองเห็นความเรียบง่าย ที่เราจะเข้าถึงตัวเองได้ครับ อัตตาในที่นี้โอป้าพูดถึงเรื่องของอีโก้ครับ อีโก้ความหยิ่งทะนง ความหยิ่งทะนงนะครับความหยิ่งพยองต่างๆหรือความที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว มันเป็นตัวขัดขวางสำคัญครับ ที่ทำให้เราไม่สามารถพบเจออะไร โอป้าเองเคยเป็นแบบนี้ นะในตอนที่เจอ NLP ช่วงแรกครับ มีอีโก้นะแล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งรู้ทุกเรื่องแต่ผลลัพธ์ในโลกความเป็นจริงคือตอนนั้นเรากลับมีปัญหาด้านความสัมพันธ์และด้านการเงินครับ คำคำนี้ดีมากครับถ้าเราลดอัตราลงหน่อย ลดความหยิ่งทะนง นะลดความมีอีโก้ต่างๆของเราความรู้มากของเรา ลองสงบและสยบกับตัวเอง ลองไม่ต้องควบคุมทุกสิ่ง แต่สยบกับ เสียงเพรียกของตัวคุณ เสียงเพรียกที่บอกว่าฉันอยากทำอะไร ฉันอยากจะเป็นใคร ฉันอยากจะไปจุดไหนกันแน่ในชีวิตฉันต้องการเห็นภาพใดกันแน่ในชีวิต เวลาที่คุณนะครับศิโรราบให้กับอีโก้ มันไม่ใช่การแพ้ครับ แต่มันคือคุณวาง หน้ากากที่มันบิดเบือนความจริงความเป็นคุณลง วางลงแล้วทุกอย่างจะปรากฏ วางอัตตาลงแล้วสยบ กับสิ่งที่อยู่ในโลกภายนอก กลับมาอยู่กับโลกภายในครับที่เป็นพลังงานไร้ขีดจำกัดคุณอาจจะเรียกมันว่าจิตโอเคปะหลายคนอาจจะเรียกมันว่าจิตหรือจิตวิญญาณ เวลาที่เรานะครับอยากจะเยียวยาร่างกาย เยียวยาการเงินเยียวยาสุขภาพเราสามารถใช้ความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของจิตวิญญาณเราในการเยียวยาสิ่งนี้ได้ เพียงแค่คุณลดอัตตา ลดอีโก้ ไม่ควบคุมทุกสิ่ง ไม่ควบคุมใคร ไม่ควบคุมโลก แต่กลับมาอยู่กับตัวคุณจริงๆที่เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง หลายครั้งครับที่เราไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองหากเราสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองทั้งด้านจิตวิญญาณ และร่างกาย และเราอยู่ในคลื่นที่เราควบคุมตัวเองเท่านั้น คุณจะสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าในร่างกายได้ครับร่างกายของเรามีกระแสไฟฟ้าครับทุกคน และมันเชื่อมต่อนะครับกันอยู่ตลอดเวลา เซลล์ประสาทของเรามีขาของมันที่เรียกว่าแอ็กซอนครับมันมีเซลล์ประสาทใช่ไหมในร่างกายแล้วก็มีกระแสไฟฟ้ามันจะดึงดูด นะทุกสิ่งทุกอย่างหากัน จากสิ่งที่เหมือนกันก็คือคลื่นพลังงานครับเพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะฮิลสุขภาพคุณอยากจะเยียวยาการเงินเยียวยาความสัมพันธ์กับตัวคุณเองหรืออะไรก็ตาม คุณต้องสร้างกระแสไฟฟ้าที่บริสุทธิ์ขึ้นในร่างกายครับคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับเมื่อเราสงบ เมื่อเราว่าง เมื่อเรามีอัตราที่ลดลง และอยู่กับความเป็นตัวเอง คุณไม่ได้ควบคุมใครแล้ว คุณอยู่แค่กับตัวเอง นั่นแหละครับ เป็นช่วงที่กระแสไฟฟ้าอันบริสุทธิ์มันได้เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เซลล์ทุกเซลล์เชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่ง มันเชื่อมต่อกัน เยียวยากันและกันอีกครั้งหนึ่ง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม ร่างกายสามารถเยียวยาตัวเองได้ มีใครเคยได้ยินครับ พิมพ์ไปหน่อยครับว่าเคยได้ยิน เมื่อก่อนโอป้าเป็นกระเพาะนะครับ เป็นแบบว่าเป็นแผลในกระเพาะ แล้วก็ตอนสมัยตอนที่เข้ารามเนี่ยประมาณปีหนึ่งนะตอนนั้นก็กลับมาตรวจที่บ้าน เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นโรคตับครับนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีอาการที่เจ็บแบบไม่มีสาเหตุนะเจ็บนิ้วเป็นแบบจับขวดแรงก็ไม่ได้ครับ แล้วก็มีอาการแบบสายตาไม่ดีข้างหนึ่ง ไม่มีสาเหตุครับ ทุกอย่างไม่มีสาเหตุครับ แต่วันนั้นใจเราล่องลอยครับ เด็กคนหนึ่งที่ปวดร้าวนะกับสิ่งที่ครอบครัวเจอ สิ่งที่เราเจอ ทั้งแม่ฆ่าตัวตาย ทั้งที่บ้านล้มละลายหรืออะไรก็ตาม เด็กคนหนึ่งใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ แล้วพอเราไปมองหาความรักหรืออะไรก็ตามที่มันจะเยียวยาเรา ความรักก็ทำร้ายเรา มีคนมากมายที่เหยียบย่ำคุณค่าของโอป้าในตอนนั้นนะครับ คนคนหนึ่งไม่เคยมีใจอยู่กับเนื้อกับตัวเลย เอาจริงๆ และคนคนหนึ่งใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยอัตตา อีโก้ ความหยิ่งทะนง ความพยองครับ โอป้ายอมรับเลยครับ ถ้าโอป้าจะสอนคุณ โอป้าก็ต้องกล้าเปิดเผยกับคุณว่าโอป้าเป็นคนยังไง โอป้าเป็นคนที่หยิ่งทะนงแล้วก็พยองครับ อวดดี อวดเก่ง มาตลอดครึ่งชีวิตครับ ก่อนที่จะเจอ NLP แม้แต่ตอนที่เราไปเรียนสัมมนาแรกๆของ NLP เราก็ไม่ยอมแชร์กับเพื่อนๆเลยในคลาส เรามีความกังวลมากๆ ใจเราอยู่ที่หนึ่ง ตัวเราอยู่ที่หนึ่งครับ มันไม่สามารถที่จะรวมพลังอันยิ่งใหญ่ ตอนนั้นก็ยังมีอาการเจ็บป่วยอยู่ เราคิดว่าเฮ้ยต้องกินข้าวให้ตรงเวลาไหม เราถึงจะไม่เจ็บท้อง คุณเชื่อไหมครับ โอป้ากินข้าวเช้าเที่ยงเย็นและตรงเวลา แผลในกระเพาะก็ยังกำเริบไม่มีสาเหตุครับ ตอนสมัยตอนปีหนึ่งที่เรียนรามคำแหง กินยาตลอดเลยครับ ไม่มีสาเหตุจริงๆ แล้วกินยาอะไรไม่เคยหายด้วย คุณเชื่อไหมครับ ณ ปัจจุบัน โอป้าจะกินข้าวเช้าสายบ่ายเย็น จะกินเลทก็ช่าง จะกินแค่สองมื้อหรือหนึ่งมื้อ ไม่มีอาการเจ็บแสบท้องอีกเลยครับ แล้วสายตา อันนี้ไม่ใช่แว่นสายตานะครับ อันนี้เป็นแว่นที่กันแสงสีฟ้านะครับ เพราะว่าเราต้องใช้จอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ในเรื่องของโทรศัพท์มือถือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแว่นกันแสงสีฟ้า มันก็ทำลายนะประสาทของตาคุณได้ อันนี้เป็นแว่นกันแสงนะครับ แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบสายตานิดนึงครับ มันจะเป็นแบบเหมือนกับมันมันจะเบลอนิดนึงครับ แล้วก็บวกกับกันแสง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แว่นสายตาครับ ทุกอย่างมองเห็นปกตินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมือนะที่มีปัญหาก็หายไปแล้ว และแผลในกระเพาะก็ไม่มีครับไม่ต้องกินยา ต่อให้กินข้าวไม่ตรงเวลา มันก็หายดี มันอัศจรรย์ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าโอเวอร์เกินจริงครับ คุณจะเรียกมันว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ หรือคุณจะเรียกว่าเป็นขั้นตอนของการเยียวยาทางจิตวิญญาณก็ได้ โอป้าบอกเลยครับว่าโอป้าเหมือนกับ ถ้าเปรียบเทียบกับอินทรีตัวหนึ่งมันก็เหมือนอินทรีที่บาดเจ็บมาเยอะมากๆ มันมีความเจ็บช้ำน้ำใจ มันมีความเกลียด มันมีความโกรธเยอะมากๆ มันแผลเวอะมากเลยครับ แต่อินทรีตัวนั้นได้กลับมาเห็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเห็นเด็กห้าขวบคนหนึ่งที่เขามีความสุข โอป้าเชื่อว่าพี่หลายคนก็เป็นครับ เด็กคนหนึ่งมีความสุขในการวิ่งเล่น ในการแบบขับจักรยานเล่น อย่างสมัยเด็กเนี่ยโอป้าจะเล่นบาสเกตบอลนะ แล้วก็โอป้าเล่นกีฬาได้หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทนนิส ปิงปอง วอลเลย์บอล ฟุตบอลนะครับ ก็เล่นได้หลายกีฬา แล้วตอนนั้นก็เล่นกับพวกผู้ชายนะ คือพ่อก็เล่นแบบผู้ชายมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ เด็กคนนึงได้กลับไปเห็นครับ ตัวเองที่มีความสุข ตัวเองที่ไร้ความกลัว ตัวเองที่มีคุณค่ามากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ จริงไหม หลายคนครับมีความสัมพันธ์ที่ถูกเหยียบย่ำ หลายคนมีอะไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนเนาะ ถูกเหยียบย่ำ ไม่ว่าเขาพูดหรือเขากระทำ คุณรู้สึกแย่ โอป้าเข้าใจความเจ็บช้ำของคุณ เพราะโอป้าก็เจ็บช้ำในตอนนั้น แต่ตอนที่โอป้าเยียวยาจิตใจมาอีกครั้งหนึ่ง เอากายกับจิตมารวมกัน แล้วลดอัตตาหรืออีโก้ลง โอป้าเลิกที่จะควบคุมใครทุกคนที่อยู่รอบตัว เมื่อก่อนโอป้าอยากจะควบคุมทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม ต้องรู้ทุกอย่าง อยากจะควบคุมไปหมด อยากจะควบคุมโลก อยากจะควบคุมทุกอย่าง แต่โอป้าไม่ยอมวางตัวเองในกระบวนการที่จักรวาลได้จัดให้ คือบททดสอบครับ เพราะฉะนั้นบททดสอบในชีวิตคุณ ทำไมคุณเจอเรื่องร้ายๆ สำหรับคุณอาจจะเรียกมันว่าเรื่องร้ายๆ สวัสดีครับทุกคน สำหรับคุณอาจจะเรียกมันว่าเรื่องร้ายๆ จริงไหมครับ และสำหรับบางคนอาจจะเรียกว่าบททดสอบ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร มันคือสิ่งที่จักรวาลส่งมาครับ ไอ้บททดสอบที่คุณเจอเรื่องเงิน หรือความสัมพันธ์ หรือเรื่องงาน หรืออะไรก็ตาม มันส่งมาเพื่อลดอัตตาของคุณครับ ลดอีโก้ลง ลดความหยิ่งทะนงลง ลดความรู้มากลง แล้วอยู่ในความว่างเปล่า คุณจะค่อยๆเชื่อม เวลาที่คุณวางตัวตนอีกตัวหนึ่งลง เป็นคนที่เปิดใจอีกครั้ง เป็นคนที่อนุญาตตัวเองอีกครั้ง คุณจะสามารถเข้าถึงพลังอันไร้ขีดจำกัด ในตัวเองได้ จิตของเรามีอยู่สามจิตครับ จิตรู้สำนึก จิตใต้สำนึก และสนามจิต คุณสามารถเข้าถึงพลังงานของจิตคุณได้ครับ ผ่านการสมาธิ ผ่านการอย่างรู้ต่างๆ ผ่านการฝึกนะในความสงบนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ในความสงบ เพราะเขากังวลสิ่งที่เรียกว่าเวลา เวลาเป็นสิ่งเดียวที่เป็นศัตรูของมนุษย์ ในขณะเดียวกัน เวลาก็เป็นสิ่งเดียวที่สนับสนุนให้มนุษย์มีความสุข ความสุขไม่เคยอยู่กับใครนาน และความทุกข์ก็ไม่เคยอยู่นานเช่นเดียวกัน มันอยู่ที่ว่าคุณได้อนุญาตเลือกว่าเวลาไหนอยากจะให้อยู่ในชีวิตนานๆ โอป้าเชื่อว่าตอนที่โอป้าทุกข์ทรมานมันเหมือนแสนนานเลยครับ แต่มันก็ชั่วพริบตาเดียวที่โอป้าตัดสินใจว่าโอป้าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต มันหายไปหมดเลยครับ ความทรมานครึ่งชีวิตของเรา ก่อนที่โอป้าจะเจอ NLP ตอนนั้นโอป้าก็อายุ สามสิบห้า ครับ ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนนะกำลังเริ่มที่จะรู้จัก NLP เลย คุณคิดดูนะว่าคนที่อายุ สามสิบห้า ปี มันมีอีโก้มาตลอดทั้งชีวิต การที่โอป้าจะเชื่อเรื่องจิตเป็นเรื่องที่ยากมาก และมันไม่ใช่เรื่องที่หลอกลวงครับ และมันไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง เพราะคนส่วนใหญ่ขาดการลงมือทำ ต่อให้คุณรู้เรื่องจิตมากมาย คุณก็ยังต้องลงมือทำครับ แต่การลงมือทำไม่ได้ลงมือทำด้วยความกังวล ลงมือทำด้วยความวางใจ ไม่มีใครไม่ลงมือทำ แม้แต่โค้ชหลายคนที่เขาออกมาสอนคุณเรื่องจิตใช่ไหม โค้ชหลายคนออกมาเปิดคอร์สเรื่องจิตกับคุณ เขาก็ยังต้องไลฟ์สดเชิญคุณเข้ามาในโปรแกรมของเขา จริงไม่จริง ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ ไม่มีใครไม่ทำครับ เพราะหากเราไม่ทำคือไม่สร้าง ไม่สร้างก็จะไม่เกิดขึ้น ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ หากไม่มีการสร้างก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันเป็นการสร้างที่เปลี่ยนไหมครับ เป็นการสร้างที่เต็มไปด้วยความรัก เป็นการสร้างที่เต็มไปด้วย passion เป็นการสร้างที่เต็มไปด้วยพลังงานของความรัก หากคุณสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ สุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรัก คุณสามารถที่จะเหนือ ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในโลกภายนอกได้ คุณจะเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงหรือตัวตนครับ มันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่าย อาการของโอป้าทั้งหมดหายไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตาที่มองชัดขึ้น นิ้วหาย แล้วก็แผลในกระเพาะรวมถึงโรคตับด้วยครับ ตอนปีหนึ่งตอนเรียนรามเนี่ยเจาะนะ แล้วก็เรารู้สึกเหนื่อยล้าผิดปกติ เราก็เลยไปตรวจเป็นโรคตับ คุณเชื่อไหม ณ ปัจจุบันทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับ ไม่มีอาการนั้นอีกต่อไป ไม่มีอาการนั้นอีกต่อไปนะครับ เราก็เป็นคนที่แข็งแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์ความดันทุกอย่างปกติหมดครับ เราไม่ได้อนุญาตให้เราสุขภาพไม่ดี แต่เราอนุญาตให้เราสุขภาพดีอายุยืนยาว คุณสามารถทำได้ เวลาที่จิตเนี่ยไปเหนือคำว่าตัวตน คุณจะสามารถที่จะเยียวยาร่างกาย การเงินและความสัมพันธ์ได้ วันนี้มาแบ่งปันสิ่งนี้ค่ะ คุณอาจจะสามารถทำได้นะ ด้วยการที่ฝึกความสงบของจิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาธินะครับ หรือแม้แต่การที่คุณใช้การเดินจงกรมนะ หรือแม้แต่การที่คุณ affirmation การจินตนาการให้คุณอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การจินตนาการก็ช่วยได้นะ เพราะบางคนไม่เก่งสมาธิ คุณก็สามารถใช้ visualization นะครับ จินตนาการไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องการ หรือคุณใช้การโฟกัสจดจ่อ ความสงบของธรรมชาติที่กำลังเยียวยาคุณทุกขณะนะครับ มนุษย์ไม่ใช่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเยียวยาอย่างไร เพียงแต่อัตตาในโลกภายนอกมันหยุดยั้งมากกว่า ไม่ให้เราเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณอันไร้ขีดจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาแบ่งปันไว้ประมาณนี้ว่าเราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการเงินหรืออะไรก็ตาม นะและในช่วงท้ายนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไว้นิดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่นะสอบถามมาว่าสัมมนาปลูกหญ้าแขกหัวเรือของเรานะครับ มีอีกทีตอนไหนนะมีอีกทีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ เวลา แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งครับสถานที่เขาก็จะแจ้งคุณใน ไลน์ แอดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออยากให้คุณมาเจอกันในรุ่นที่ สิบหก นี้ Art of Fulfillment ครับ ศาสตร์ของการเติมเต็ม เราจะเชื่อมต่อระหว่างพลังไร้ขีดจำกัดและกายภาพคุณ ทำให้คุณได้กลับไปเห็นเด็กคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง คือเด็กห้าขวบในตัวคุณ ทำให้คุณกลับไปเห็นจิตใต้สำนึกจิตเดิมแท้ที่แท้จริงของคุณ เพื่อทำให้คุณรู้สึกถึงพลังแห่งความรัก ซึ่งพลังแห่งความรักนี่แหละครับ ที่มันจะขับเคลื่อนตัวคุณครับ และแน่นอนครับสำหรับคนที่สนใจบัตร General ครับ เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ บัตร Special เพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับคนที่ต้องการ coaching นะ หลังจบสัมมนาอีกประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ก็มีบัตร วี ไอ พี ครับ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันนี้เป็นการเรียนสด หนึ่ง วันเต็มจนถึงค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหวังว่าเราจะเจอกันในสัมมนาปลูกยักษ์แห่ขอรวยนะครับ ใครสนใจก็ทัก ไลน์ แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น ได้เลยนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เพื่อให้เราได้เข้าถึงประโยคทองที่โอป้าได้บอกคุณไป ลดอัตตา ลดความหยิ่งพยอง ลดความรู้มากของคุณ และอยู่ในความเป็นตัวคุณ ไม่ได้อยู่ในความควบคุมใคร คุณจะเริ่มเข้าถึงจิตเดิมแท้ได้มากขึ้นครับ วันนี้สวัสดีครับ